สบายดี สวัสดีจ้าพี่น้องทั้งไทยและลาว วันนี้เราทำงานจ้ะ วันนี้สิมาปอกหมากไม้ไว้ถ่าเจ้านายกลับมา ปอกผลไม้ไว้ มีทั้งแก้วมังกร แอปเปิ้ล สาลี่นะจ๊ะ ฝรั่ง ปอกผลไม้ไว้ให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นกลับมาจะได้กิน ธรรมดานะเนาะ คนเฮ็ดงานบ้าน ก็ต้องมีแต่ถ่ายแต่นั่นล่ะ <laughs> มา แก้วมังกรน่ากินนะจ๊ะ ผ่าแล้ว แอปเปิ้ลก็เป็นตาแซ่บ เดี๋ยว เอาน้ำก่อน เอาไปแช่แอปเปิ้ลเนาะ ต้องปอกแอปเปิ้ลแช่น้ำเกลือ มันจั่งสิบ่ดำ จั่งสิเก็บได้โดน มาจ้ะ ปอกแก้วมังกรก่อน เดี๋ยวสิปอกแอปเปิ้ล ตามติดชีวิตข้อย ในการทำงานบ้านอยู่เมืองไทย อยากกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย อยากกลับลาวแล้วแหละ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อฮอดแม่ คิดฮอดลูกชาย ແຕ່ກໍໄດ້ເນາະ ຍັງຊິຕ້ອງຮັກສາຕົວເອງອີກ ພາລະກໍຫຼາຍ ສູ້ໄປກ່ອນ. ຖ້າມີໂອກາດໄດ້ກັບລາວ ຊິໄປຖ່າຍ <laughs> ບ້ານໃຫ້ເບິ່ງ. ເວົ້າຢູ່ແຫຼະ ຊ້ຳໄປຊ້ຳມາຢູ່ລະ ກໍຄົນບໍ່ມີຄວາມເວົ້າຫຼາຍເນາະ. ສາລີ ສາລີເດ້ ສາລີຈ້ະ. ເຫງົາອີກແລ້ວມື້ນີ້ ເຫງົາຄູ່ມື້ <laughs> ບໍ່ມີຄົນຢູ່ ບໍ່ມີຜູ້ປາກ ບໍ່ມີຜູ້ເວົ້ານຳ ເຮັດງານງົກໆໆໆຜູ້ດຽວ ພໍໄດ້ເບິ່ງແຕ່ຢູທູບເນາະ ຕິດຕາມເຂົາເຈົ້າ ຕິດຕາມເຂົາເຈົ້າກໍຝາກມາຕິດຕາມຂ້ອຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນດຽວຊິໄປຕະຫຼາດຄອງເຕີຍ ແລ້ວຊິຖ່າຍບັນຍາກາດມາໃຫ້ເບິ່ງ ຈັກໄປເຊົ້າໄປສວຍແຫຼະ ຍາຍວ່າໄປແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ເຊົ້າຂອງລາວຈັກຊິຈັກໂມງລະ ບໍ່ວ່າຕິ ແຕ່ຍັງ 7 ໂມງ 6 ໂມງ 7 ໂມງພຸ້ນລະມັ້ງ ພໍດີແຫຼະ. ຕິດຕາມກັນວ່າໄປຕະຫຼາດຄອງເຕີຍຊິໄດ້ຫຍັງມາ. ຊວນສາມີເຮັດຄລິບ ສາມີກໍບໍ່ກ້າເຮັດດອກ ສາມີເປັນຄົນຂີ້ອາຍ ເພິ່ນຂີ້ອາຍຫຼາຍ ຜົວກໍບໍ່ຢາກເຮັດ ມັນບໍ່ຢາກເຮັດດອກ ເພິ່ນຍັງອາຍ ບໍ່ກ້າ. ຂ້ອຍກໍອາຍຄືກັນ ແຕ່ວ່າກໍຢາກລອງລົງມືເຮັດເບິ່ງຫັ້ນນາ. ເວົ້າເລື່ອງອາຍໃຜກໍອາຍແຫຼະເນາະ.
จักมื้ออยู่ว่าสิพากันไปคลองถม ไปหาเลาะเบิ่งอุปกรณ์ในการเฮ็ดคลิป หาเลาะเล่นเลย บ่เคย คลองถมนี่ ก็ได้ไปสองเทื่อบ่ ตอนนั้นก็ไปกับเจ้านาย หลังจากนั้นก็บ่ได้ไปหรอก ไปเลาะ คันไปก็ไปกับเจ้านายจั่งได้ไป คันไปเองบ่ค่อยได้ไป เพราะว่าบ่แม่น บ่ได้มักเล่นมักเที่ยวนะ บ่ได้มักเลาะหลายปานนั้น ส่วนใหญ่ก็สิใช้ชีวิตอยู่ในห้องหลักๆ วันหยุดก็อยู่ห้อง ข้อยก็มาถ่ายแต่แบบนี้แหละ ให้ซุมเจ้าเบิ่ง ให้พี่ให้น้องให้พ่อแม่ทั้งไทยทั้งลาวเบิ่งเนาะ สิมีคนเบิ่งข้อยอยู่บ่ ถ่ายไปก็เว้าไปไร้สาระ ข้อยก็ได้ ในใจก็คิดฮอดแต่บ้าน อยากกลับแต่บ้านแหละเนาะ คนมาเฮ็ดงานเมืองไทย 10 กว่าปี ก็กลับอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ 3 ปีแล้วบ่ได้กลับบ้าน 3 ปีแล้วบ่ได้พ้อหน้าพ่อหน้าแม่ พ้อหน้าลูก มีแต่คุยกันทั้งเฟซไทม์ทั้งไลน์ มาจ้ะ ต่อ แอปเปิ้ล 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 แอปอะไร เอาแอปเปิ้ลกันจ้า ที่สาลี่แก้วมังกรผ่านไปแล้ว ก็สิมาเฮ็ดคลิปกับข้าวก็เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวหน้าบ้าน เจ้านายเลาบ่ได้เฮ็ดกับข้าว ส่วนใหญ่ก็สิซื้อกับข้าวข้างนอกมากินเป็นหลักๆ เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดน้อยน้อยนัก แต่ว่าเฮ็ดเป็นบางอย่าง แต่หลักๆก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อเอา ก็เลยบ่ค่อยสิมีเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวดอก เพราะว่าข้อยเฮ็ดงาน ข้อยก็ทำแต่ความสะอาดกับจั่งซี้แหละ ปอกผลหมากรากไม้ไว้ซื่อๆ กับหุงข้าวเท่านั้นแหละ หุงข้าวไว้ กับข้าวลาวก็เฮ็ดเองซื้อเองลาวนะ เราบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น เราเฮ็ดบ่เป็น ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว นานๆเทื่อ นานๆเฮ็ดกิน ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นกับข้าวอีสาน กับข้าวไทยเขาบ่เป็นดอก <laughs> เอ๊ะ หรือว่าพอเป็น พอเป็นอยู่บางอย่างก็ได้ ผัดหอยลงหอยลายจั่งซี้ก็ โอ้ พอได้อยู่ ผัดกะเพรานี่ก็บ่เป็น เฮ็ดไปก็ตามภาษาสูตรมั่วๆละ งมเอา ปอกผลไม้แล้วเว้าเรื่องกับข้าว <laughs> เฮ็ดเป็นคักอีหลีก็แม่นแจ่วปลาแดกนั่นล่ะ ตำแจ่วปลาแดก มักคัก ปลาแดกแฮงมีหนอนหั้นแฮงแซ่บว่าซั่น แฮงมักข้อย ปอกผลหมากรากไม้เก็บไว้กิน ไว้ให้เจ้านาย ไว้ให้น้อง แอปเปิ้ลข้อยปอกต้องแช่น้ำเกลือไว้ ปอกแช่น้ำเกลือจักหน่อย บ่ให้มันดำ จะได้ก็คลิปนี้ขอฝาก พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อให้เป็นกำลังใจให้ ได้ผ่านพ้น ไปได้ด้วยดี ช่องของข่อยก็สิบ่ครึ่งสิ บ่มีค่อยมีหยังหรอกมีแต่เรื่องไร้สาระนั่นแหละแต่ก็อยากฝากให้พี่น้องติดตามเลยเด้อจ้า ไปเลยเด้อจ้าบ๊ายบาย